เอาไม่ออก ยังไงล่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะเอฟมากับอันนี้เลย นี่ Hermes Unboxing อีกแล้ว <laughs> มีความ ล้มละลายก็ล้มละลายเถอะเอาจริง <laughs> แต่อันนี้มี story นะ ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ๆก็ซื้อเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวเล่าเหตุผลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าข้ออ้างให้ฟังนะกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ทีนี้ให้ดูมันมากับถุง Hermes นะคะ ก็ถุงไม่ใหญ่นะ ถุงเล็กก็น่าจะพอจะเดากันได้ว่าน่าจะเป็น SLG นะคะ ก็จริงๆเดี๋ยวชื่อคลิปก็บอกแล้วมันคืออะไร <laughs> ไม่เห็นจะต้องเดาเลยเนาะ ก็ นี่เรามาดูกัน ใช่ กลับหัวเปล่า กลับหัว นี่มาพร้อมกับริบบิ้นนะคะ แบบนี้นะ น่ารักมากเลยดูสิ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ วางอันนี้ไว้ อุ๊ย ล่วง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  วางไว้ข้างหลังก่อน แบบนี้ นี่ ทุกคนดูความ ริบบิ้น Hermes นะคะ ก็บนริบบิ้นเขาจะมีเป็นรูปรถม้าด้วยนะ สัญลักษณ์ของเขานะคะ ก็ เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ <laughs> ตื่นเต้นอะ ชื่อ เปิดแล้ว นี่ เดี๋ยวนะ อ้าว แป๊บนึงนะ อ้าว มีความ โดนผูกเงื่อนตาย แป๊บนึงนะ ขอเวลา <laughs> เฮ้ย ได้แล้ว อ่ะ นี่ ได้แล้ว <laughs> นี่ดึงน้องออกมา อ้าว กลับหัวจริงๆด้วย นี่ บนหน้าของกล่องก็จะมีคำว่า Hermes นะคะ ก็ แบบนี้นะ เปิดเลย จะบอกว่า เป็น True Unboxing นะ ยังไม่ได้เห็นของด้านในนะ ว่าโอเคหรือไม่โอเค นะคะ ก็เปิดเลยทุกคน ปังจริง น้องก็จะมากับกระดาษห่อนะ ก็จะบอกว่า ไอเทมที่เป็นเครื่องหนังชิ้นเล็กหรือว่า SLG เนี่ยค่ะ คือเขาจะเรียกกันว่า SLG นะ ในวงการกระเป๋าอ่ะ คือมันย่อมาจาก Small Leather Goods นะคะ ก็เรียกสั้นๆว่า SLG ก็คือรวมพวกกระเป๋าตังค์ พวกเครื่องหนังชิ้นเล็กต่างๆอะค่ะ แต่ทีเนี้ยเครื่องหนังชิ้นเล็กของ Hermes อ่ะ เขาจะไม่ค่อยมีถุงผ้ามาให้ นะคะ น่าจะทั้งหมดนะ ในความเข้าใจนะคะ ก็เขาจะห่อเป็นกระดาษมาให้ ฉะนั้นน่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นกระดาษแบบนี้ ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ใส่ถุงผ้ามาให้นะ เขา เรียกว่าไง เขามีให้แบบเนี้ย เป็นกระดาษห่อนะคะ เปิดกันเลยดีกว่า ตื่นเต้น โอ้ย สี โอ้ย โอ้ โห สีดีงาม ตายแล้ว ด้านในก็เป็นแบบนี้นะ ไม่มีอะไรแล้วนะ วางก่อน น้อง น่ารักมากเลย ตายละ สีจริงๆมันจะแบบ ถ้าที่เอฟดูในกล้องอะสีมันจะสดกว่าความเป็นจริงนะ จริงๆมันจะออกเหมือนแบบชมพูนมๆหน่อยๆนะคะ นี่ นี่ <laughs> อ่ะ พูดอะไรต่อล่ะ ก็ อ่ะ เล่าให้ฟังก่อน เดี๋ยวนะ อันนี้เขาชื่อว่า hermes Silk in Wallet นะคะ เป็นตัว Compact Wallet นะ ก็คือเป็นกระเป๋าตังค์ใบสั้น นะคะ ก็ที่เขาให้ดูรอบๆด้านนอกก่อน นี่ เห็นหนังเนาะ หนังเป็น Epsom นะคะ ด้านหลังด้านหน้า ไม่รู้อันไหนคือด้านหลังด้านหน้านะ แล้วความคิ้วของนางก็คือหัวซิปตรงนี้ เดี๋ยว ทำไงให้เห็นดี อ่ะ หัวซิปตรงนี้จะเป็นผ้าไหม นะคะ แล้วก็มีสแตมป์ Hermes ตรงนี้ด้วยนะ นี่สแตมป์ Hermes นะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งความคิ้ว ก็คือตรงนี้ทุกคนเนี่ยเห็นป่ะ ตัวเขาเรียกว่าสุดของซิปอะมันจะเป็นตัว H Hermes เนาะ สีนี้เรียกว่าสี Rose Jaipur นะคะ ก็เป็นสีชมพูออกแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เดี๋ยวนะ มันมีรอยขาวๆ ออกไหม อ่ะ ออก โอเค เป็นสี Rose Jaipur นะคะ ก็เดี๋ยวจะขึ้นสีชาร์ตสีให้เทียบกันว่าจริงๆสีมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าโทนสีชมพูของ Hermes มีค่อนข้างเยอะมากนะคะ สี Rose Jaipur เนี่ยคือเท่าที่ทราบก็คือจะมี story มาจาก อะไรสักอย่างของอินเดีย ไจเปอร์อะสักอย่าง นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างใน ทำไมเขาถึงเรียกว่า Silk in Silk ที่แปลว่าผ้าไหมอ่ะ เพราะว่าทุกคน พาม <laughs> นางบุด้วยผ้าไหมด้านในเว้ยเฮ้ย ดูสิ คือ Hermes อะค่ะ คือคนที่เขาก่อตั้ง Hermes ขึ้นมา เขามีอยู่ในเมืองที่มีชื่อเสียง ทางด้านการย้อมผ้านะ ก็คือเหมือนแบบ เหมือนฝรั่งเศสเมื่อก่อนก็แต่ละเมืองก็จะดังไม่เหมือนกันถูกปะ เหมือนโอท็อปเมืองไทยอย่างเงี้ย นนทบุรีดังอีกอย่างนึง ราชบุรีดังอีกอย่างนึงเงี้ยนะคะ ก็เหมือนกันนะ ก็คนที่ก่อตั้ง Hermes เขาดังเรื่องการย้อมผ้านะ ฉะนั้นน่ะ ผ้าไหมของ Hermes อาจจะเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงนะคะ ก็ ลวดลายด้านในสวยงาม แต่ละใบ ลายจะไม่เหมือนกันนะคะ ขอดูก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็น มีตัว H อีกแล้ว นี่นี่นี่ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นสแตมป์ Hermes Paris นะคะ Made in France นะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญ บุด้วยผ้าไหมด้วยนะ โอ้เป็นผ้าไหมสีออกส้มๆนะคะ น่ารักมากเลยทุกคน โอ้ยตายแล้ว ยังไม่ได้ชื่นชมด้วยตัวเองนะ ขอชื่นชมแป๊บหนึ่ง สวยอะ <laughs> สวย นี่นะคะ ก็เล่า story ให้ฟังก่อนคือเดิมอะเอฟก็ใช้กระเป๋าตังทรงนี้แหละ ถ้าทุกคนดูที่ดูคลิปกันมาก็จะจำได้นะ แต่เอฟก็ใช้เป็นหลุยส์วิตตองใช่ไหมคะ เป็นตัว Zippy Coin Purse นะ ซึ่งตัวนั้นเอฟขายไป คือ ที่ช่วงเนี้ยที่พูดว่านั่นขายไปนี่ขายไป เพราะอะไรรู้ไหมทุกคน คือตั้งแต่ได้น้องอุ๊ยล่วง เดี๋ยวนะ ตั้งแต่ได้น้องพิโคตินใบนี้มา คือก็มีความรู้สึกว่าเครื่องหนังของ Hermes นะคะเขามีเสน่ห์มากเลยนะ คือเหมือนโดนคำสาป <laughs> แล้วก็ได้ไปดูคลิปวิดีโอพวก YouTube หลายๆคนนะคะ เช่นหนักที่สุดก็เป็นของคุณโมเม <laughs> ก็คือเขาทำ What's in my bag ที่เป็นเคลลี่นะคะ แล้วเขาหยิบอะไรในกระเป๋าขึ้นมาก็เป็น Hermes เข้ากันไปหมดเลย เอฟก็เลยมีไอเดียผุดเป็นกิเลสขึ้นมา <laughs> ว่าอยากจะเปลี่ยน item ในกระเป๋าตัวเองเป็น Hermes นะ ก็เลยเกิดไอเดียที่การแบบขายหลุยตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ พยายามจะเปลี่ยนเป็น Hermes นะ ก็ตัวเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าโอ๊ยซื้ออีกแล้วเปลืองเงิน คือเอฟขายของเก่า นะ เพิ่มเงินนิดหน่อย ได้ของใหม่นะคะ ฉะนั้นไม่ได้ใช้เงินเปลืองแบบไม่มีสตินะ เอาทุกคนอย่าเพิ่งตัดสิน <laughs> นะ ก็ตัวนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นสี Rose Jaipur นะคะ ก็เอฟได้มาในราคาที่ค่อนข้าง safe พอสมควรนะ คือจะบอกว่าตัวนี้มันจะไม่ใช่ของสแตมปีปัจจุบัน ปัจจุบันจะเป็นสแตม Y ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะเป็นสแตม Q แต่ว่ามันจะเป็นของที่เขาไม่ได้ใช้อะคือ kept unused อะทุกคน เวลาที่เกิดเราเห็นตัว status ของของอะค่ะ อันนี้จะเป็น kept unused นะ ก็เลยจะได้ราคาถูกกว่าท้องตลาด คือรุ่นนี้ในช็อปอะอยู่ประมาณ 31 32 ตอนแรกก็อยากได้ในช็อปแหละ แต่ว่าแบบ คือ 30,000 อะ 30,000 กับกระเป๋าตังค์อะ เราก็รู้ <laughs> เรายังเป็นคนมี logic อยู่บ้าง <laughs> นะคะ ก็เลยคิดว่า เอ้ย ลองดูร้านหิ้วด้านนอกดีไหมอะไรเงี้ย ร้านหิ้วด้านนอกก็จะอยู่ประมาณ 25 26 แล้วแต่ความหายากของสี นะคะ อันเนี้ยเอฟด้วยความที่ได้เป็น kept unused มาค่ะ ก็ จะเขาเรียกว่า save ลงมาอีกเยอะพอสมควรนะคะ ก็น่ารักประมาณนี้เลยนะคะ อยากเดี๋ยวนะจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นสีดี เดี๋ยวลองปิดไฟก่อน นี่คือได้ring light มานะ คลิปนี้อาจจะสว่างๆนิดนึง <laughs> ไม่รู้ว่าโอเคหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองปิดไฟ เดี๋ยวนะ ไม่ต่างอะเอาจริง เปิดกับปิด เปิดเหมือนจะดีกว่า เออ คือของจริงอะสีเขาจะออกชมพูนมนมมากกว่าในคลิปนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวจะ insert น่าจะ insert ไปให้ดูแล้วแหละ ว่าสี Rose Jaipur เนี่ยจริงๆมันเป็นยังไงนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำ What's in my bag หรือว่า What's fit ให้ดูอีกทีนึงนะคะ ก็แยกคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ยาวเกินเดี๋ยวคนดูไม่จบนะคะ ถ้าใครสงสัยอะไรยังไง สอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้ F ด้วยนะคะ นี่ให้ดูเป็นอีกไอ Hermes อีกหนึ่ง item ชอบ ขอดมก่อนนะ ดี <laughs> กลิ่นดี แต่ว่าตอนที่ได้น้องพิโคตินออกมาจากช็อปอะกลิ่นดีแรงกว่านี้ <laughs> อันนี้อาจจะความที่แบบเป็นเคป unused นะ ก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ